เออสวัสดีครับ วันนี้เราก็จะพามาดูหอนอกรอบรั้วมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับผมถ้าสมมติว่าพร้อมกันแล้วก็ไปกันเลย
เริ่มจากหอนอกบริเวณประตูสี่ ซึ่งอยู่ทางด้านข้างของมหาลัย จะห่างจากคณะกายภาพบำบัดเพียง หนึ่ง กิโลเมตร เพียงแค่ออกจากประตูสี่และข้ามสะพานลอยก็จะถึงหอเลยครับ โดยหอนอกบริเวณประตูสี่ที่เป็นหอใหม่ๆนั้น ราคาจะอยู่ที่ประมาณ หกพัน ถึง เจ็ดพันห้าร้อย บาทต่อเดือน และค่าไฟก็จะอยู่ที่ ห้าถึงแปด บาทต่อยูนิต ถ้าหากใครสนใจก็สามารถเดินมาสอบถามได้โดยตรง หรือหาเบอร์โทรติดต่อสอบถามได้เลย นอกจากอยู่ใกล้มหาลัยมากๆแล้ว ข้อดีข้อหนึ่งก็คือมีร้านอาหารให้เลือกกินเยอะมากหลากหลาย แล้วก็เปิดเกือบตลอดทั้งวัน อยู่ที่นี่เรียกว่ากินกันอิ่มเลย ต่อไปเราจะไปที่ซอยสหพร ซึ่งจะอยู่ทางด้านหลังของมหาลัย จะห่างจากคณะกายภาพบำบัดเพียง หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร ประตูของมหาลัยที่ใกล้ซอยสหพรมากที่สุดก็คือประตูหก โดยเมื่อเราเดินทางออกจากประตูหก ให้เลี้ยวซ้ายตรงไปประมาณ หกร้อย เมตร ก็จะถึงซอยสหพรแล้วครับ เราสามารถสังเกตได้จากป้ายเขียนว่าทางเข้าสหพรตรงนี้นะครับ และเมื่อเข้าซอยไปได้ สองถึงสามร้อย เมตร จะสังเกตได้ทั้งซ้ายและขวามีหอให้เลือกมากมายเลยครับ หอในซอยสหพรราคาจะอยู่ประมาณ ห้าพัน ถึง หกพัน บาทต่อเดือน ค่าไฟจะอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงหก บาทต่อหน่วย ซึ่งต่อไปนะครับ เราก็จะไปกันที่ซอยตั้งศิลป์ โดยซอยนี้จะอยู่ที่ด้านหลังของมหาลัยเช่นกัน โดยจะห่างจากคณะกายภาพบำบัดเพียง หนึ่งจุดแปด กิโลเมตรเท่านั้น เมื่อเราขับรถออกมาจากประตูหก ขับตรงไปประมาณ แปดร้อย เมตร ก็จะเจอกับร้านแมคโดนัลล์ พอเลี้ยวซ้ายก็จะเข้าสู่ซอยตั้งศิลป์ ซึ่งเป็นซอยที่มีหอจำนวนมาก โดยหอในซอยตั้งศิลป์นั้น ราคาโดยประมาณจะอยู่ที่ หกพัน ถึง แปดพัน บาทต่อเดือน ค่าไฟเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หกถึงเจ็ด บาทต่อหน่วยครับ ซึ่งข้อดีของซอยตั้งศิลป์ก็คือมีร้านอาหารจำนวนมาก และร้านสำหรับการเฉลิมฉลองมากมาย รู้ๆกันนะครับว่าคือร้านอะไร นอกจากนี้หอในซอยนี้ส่วนใหญ่มักจะมีรถตู้ไปรับไปส่งถึงมหาลัยเลย
หากคนที่กำลังสงสัยว่า แล้วตึกกายภาพบำบัดที่อยู่ตรงปิ่นเกล้าล่ะ เราจะต้องมีการเดินทางไปเรียนที่นั่นด้วยไหม คำตอบคือ ต้องมีเรียนที่นั่นบ้างครับ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วจะเป็นการฝึกงาน และเป็นการเรียนบางครั้ง การเรียนการสอนส่วนมากมักจะอยู่ที่ศาลายามากกว่า ซึ่งคนที่สนใจอยากเช่าหออยู่แถวปิ่นเกล้า สามารถหาหอได้บริเวณซอยวัดดาวดึงสาราม ซึ่งอยู่หลังคณะกายภาพบำบัดเท่านั้นเองครับ โดยราคาหอจะอยู่ที่ประมาณ ห้าพันถึงแปดพัน บาทต่อเดือน ค่าไฟจะอยู่ที่ ห้าถึงแปด บาทต่อยูนิตครับ
ต่อไปนะครับ ผมก็จะมาพาดูวิธีการขึ้นรถแทรม ถือว่าเป็นรถโดยสารสายสำคัญของมหาวิทยาลัยมหิดลเลย โดยรถแทรมที่เราจะขึ้นในวันนี้จะเป็นการขึ้นจากประตู สี่ และประตู ห้า ไปทางคณะกายภาพบำบัดกันนะครับผม เมื่อเราเข้าประตู สี่ มา จะมีป้ายรถแทรมให้เรานั่งรอครับ โดยที่ป้ายนี้จะมีบอก แผนที่การเดินรถ เวลาที่แทรมจะมาถึง และมีรถแทรมสีอะไรวิ่งผ่านบ้าง โดยประตูสีที่เรานั่งรออยู่นั้น จะมีสีเขียวและสีแดง เราสามารถนั่งสายสีเขียวไปยังคณะกายภาพบำบัด โดยรถเนี่ยจะไปจอดตรงข้ามคณะกายภาพบำบัดครับผม ต่อไปผมจะจำลองการนั่งรถแทรมสายสีเขียวไปที่คณะกายภาพบำบัดนะครับ และแล้วเราก็มาถึงป้ายแทรมตรงข้ามคณะกายภาพบำบัด สำหรับการขึ้นรถแทรมที่ประตู ห้า เมื่อเดินเข้ามาทางประตู ห้า จะเห็นป้ายรถแทรมครับ จากนั้นเราก็ขึ้นสายสีน้ำเงิน เพื่อไปยังคณะกายภาพบำบัดได้เลยครับ ต่อไปผมจะพาไปดูห้องเรียนที่นักเรียนปอโทและปอบัณฑิตใช้เรียนกันในคณะกายภาพบำบัดครับ ครับ เมื่อเราเปิดประตูเข้าไปในคณะกายภาพบำบัด เราก็จะพบคลินิกกายภาพบำบัด จากนั้นให้เราเดินตรงไปครับ เดินตรงไปให้จนถึงลิฟต์ใหญ่ จากนั้นเราก็กดลิฟต์เลย ล้างมือนิดหน่อย ก่อนที่จะกดไปที่ชั้นหก ซึ่งห้องเรียนส่วนใหญ่เราจะอยู่ที่ชั้นหกนะครับเพื่อนๆ ก่อนอื่นนะครับ เราก็จะมาเริ่มที่ห้องหลักห้องบรรยายนี้ หรือว่าห้อง หกศูนย์เก้า นะครับ บรรยากาศในห้องเรียนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ข้างหน้าเนี่ยจะเขียนว่า lecture room ซึ่งสามารถเข้าได้ทางสองฝั่งมีสองประตูนะครับ ต่อไปนี่นะครับจะเป็นห้อง หกหนึ่งศูนย์ เป็นห้องพักนักศึกษานะครับ ข้างในเนี่ยก็จะพักรวมกันได้เลยทั้งปอโท แล้วก็ปอบัณฑิตนะครับ นี่ครับบรรยากาศภายในห้องครับผมอีกห้องหนึ่งที่เราพลาดไม่ได้ก็คือห้อง หกหนึ่งหนึ่ง นะครับ เป็นห้องพักนักศึกษาเหมือนกันนะครับ ตรงนี้นี่เข้าไปก็จะมีเตียง มีไวท์บอร์ด มีต่างๆให้พร้อมใช้งานเลยครับ สุดท้ายนะครับ เราก็จะมาดูกันนี่ โซนนี้นะครับ ก็มีตู้เย็นเราสามารถเลือกใช้ได้ นี่ผมขอเปิดตู้เย็นให้ดู อ้าว ผิดฝั่ง ขอโทษทีครับผม นี่ครับ ตู้เย็นก็เปิดได้เลย ในนี้เอาของมากินแช่ได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมติดป้ายด้วย จะได้ไม่มีการสับสนกันนะครับผม ต่อไปครับ ไมโครเวฟเปิดได้ เปิดปุ๊บตึ้ง ก็พร้อมเวฟได้เลยครับ พอเวฟเสร็จนะครับ ก็สามารถนั่งกินตรงนี้ได้นี่ และอีกห้องหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับ คือห้อง สี่ศูนย์หก นะครับ ห้องนี้เอง ห้องนี้นะครับก็จะไว้เรียนเลคเชอร์ได้ทั้งปบัณฑิตและก็ปโทครับ เรามาต่อกันที่ชั้นสาม ซึ่งถ้าหากนักศึกษาปบัณฑิตหรือปโทมีปัญหาและต้องการความช่วยเหลือ สามารถมาที่ห้องงานการศึกษาชั้นสามได้เลย โดยจะมีพี่ๆที่คอยช่วยเหลือ ได้แก่พี่มิ้ว พี่ป๊อป และพี่ตุ๊กครับ ซึ่งพี่ๆทั้งสามคนนี้จะคอยช่วยเหลือพวกเราในทุกๆเรื่องเลย สำหรับวันนี้ก็เป็นการพาดูมหาลัยโดยคร่าวๆนะครับ ของจริงเนี่ยอาจจะมีเยอะกว่านี้เราก็พยายามรวบรวมข้อมูลมาได้มากที่สุด หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ